จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากมายังไม่ได้ ไม่อยากผูกบ้านนาที่เกิดได้มองได้มากับดอยเมื่อคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ว่าแต่ก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่มา ไอ้อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่มาคิดฮอดเด็กเก่าๆคิดฮอดตำนานน้ำน้อง เมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้มาวันใด วันนาป่าดอนยังฟังเวงบ่ได้แกล้งทิ้งคอยยังคงจำเสียงสำเนียงผู้เบาขอบใจบ่เคยเป็นไปและหัวใจนั้นเหนียวอยู่กรุงและหัวใจแห้งเหี่ยว อายุกรุงและหัวใจแห้งผู้สาวโลกพาดินยังเรียกใจตัวเอง ไอ้ทุกไอ้ใจคิดถึงไอ้น้อยเอาบ้างหากว่าไอ้รับฟังในแต่รายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของสาวนาเองนี่เป็นเสียงร้องของสาวนาเองก็ฟังเสียงเพลงกล่อมแต่ทุ่งเลย อยู่กรุงเทพพันบางคนเลือกคนบางเลือกแล้วจะ อยากจะกลับบ้านนะคงเลยลายให้สบายหัวใจเมื่อกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกลานไม่มีใครได้จะหวังใจยึดมัน ไม่มีใครได้จะหวังใจยึดมันคิดฮอดเด็กอีสานคิดฮอดน้ำตาลทุ่งเลยลาย ไอ้ทุกไอ้ใจคิดถึงไอ้น้อยเอาบ้างหากว่าไอ้รับฟังในจัดรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของสาวนาเองนี่เป็นเสียงร้องของสาวนาเองก็ฟังเสียงเพลงกล่อมแต่ทุ่งเลย ว่าเมืองกรุงเต็มพันคนเลือกคนเมืองเลือกหลายใจ ไอ้อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมื่อกรุงเมืองฟ้าน้ำตานั้นเคยหลั่งไหลอยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกลานไม่มีใครได้จะบังใจยึดมัน ไม่มีใครได้จะบังใจยึดมันคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดน้ำตาลทุ่งเลยลาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะขอบคุณที่ร่วมสนุกกันด้วยนะรอบนี้ รู้สึกว่ารอบนี้ไม้จะยังอยู่บ้างนะ <laughs> เพราะติดรอบที่แล้วไปบ้างแล้วนะครับนะก็ขอบคุณกันด้วยนะครับขอบคุณทางด้าน ผู้ใจบุญทุกคนทุกท่านนะครับนะก็ลงกันก่อนลงกันก่อนนะครับ นะวันนี้คือค่ำวันนี้ก็เป็นค่ำคืนสุดท้ายกับ พวกเราทีมงานเพื่อนใหม่นะครับเพราะว่ามีมาแล้ว2คืนนะก็มีดนตรีบ้างอะไรบ้างนะครับนะก็มีค่ำคืนนี้ก็จะมีหนังฉายนะครับภาพยนตร์นะครับแล้วก็การแข่งตะกร้ออยู่ด้านหลังนะครับนะก็ วันนี้ใครอยากสนุกกับพวกเรานะครับแนะนำงานเพลงขึ้นมาได้นะครับนะมีบัตรมีตั๋วที่ทางด้านคณะกรรมการได้ขายไว้ให้นะครับนะท่านใดที่มีอยู่อย่าเพิ่งเก็บไว้นะอย่าเก็บไว้นะครับรีบนำมาให้พวกเราเลยนะครับนะรีบนำมาให้พวกเราเลยนะเราจะได้อ่านชื่ออ่านอะไรได้เต็มที่กันเลยนะครับเพราะว่าบัตรใกล้จะหมดแล้วนะครับนะเดี๋ยวรอบนี้ขออนุญาตอ่าน บัตรเหมาอีกสัก2 อัน2ใบก็แล้วกันนะครับจากคุณติ๋มอาหารสั่งนะอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็คุณเอกบ้านหม้อนะครับนะก็แนะนำงานเพลงร่วมสมัยมาเดี๋ยวเราก็จะจัดกันให้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ใกล้ๆเข้าพรรษากันแล้วด้วยอะไรด้วยนะครับนะก็เมื่อกี้ก็ผ่านกันไปกับกิจกรรมเวียนเทียนนะเดี๋ยวรอบนี้นะฮะรอบนี้เราก็จะจัดงานเพลงร่วมสมัยให้สักชุดหนึ่งก็แล้วกันนะครับก็ร่วมกันติดพุ่มด้วยก็แล้วกันนะแล้วแต่ศรัทธาของท่านนะครับนะแล้วแต่ศรัทธานะครับคนละ10 20 30อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะเดี๋ยวรอบนี้จัดงานเพลงของ วิธีพัทลุงให้กันแล้วกันนะครับ นะ ขอบคุณบัตรเหมาทุกบัตรทุกใบด้วยกันแล้วกันนะฮะ
จะออกไปหาตามล่าตัวเธอได้ข่าวว่าเธอนั้นคือเพลงเร็ว รอใครต่อใครให้เสียใจลงมาเยอะมันชักจะเยอะมันชักจะเยอะแล้วนะ ทำตัวสวยเป็นนักล่าสว่างอยากจับเธอมาฝากคือหัวใจเธอนะอยากรู้ข้างในมาจากกรรมพันธุ์หรือว่านิสัยนิสัยนิสัยเธอนั้นผู้หญิงกินผัวต้องเจอกับฉันจะรักเผ่าพันธุ์ให้สิ้นกับสิ่งนี้จะพูดบอกเธอให้ปรับตัวสักทีว่าต่อไปนี้จะมีเธออยู่นั้นหญิงกินผัวต้องเจอฉันสักวันจะกี่ร้อยพันที่โดนเธอทิ้งไปถึงแม้ว่าฉันไม่ใช่เธอผู้ไวแต่มีอะไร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 อยู่กับเธอได้แล้วกัน จะทำเธอมาปาก ปากตรงหัวใจ จะทำเธอมาดู ดูเอาความหลายใจ ร่วมสนุกกับพวกเราทีมงานเพื่อนใหม่ใน งานเพลงร่วมสมัยสักชุดหนึ่งก็แล้วกันนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปบ้างเนาะ ทำตัวสวยเป็นนักล่าสว่างอยากจับเธอมาปาดดูหัวใจเธอนะอยากรู้ข้างในมาจากกรรมพันธุ์หรือว่านิสัยนิสัยนิสัยเธอนั้นผู้หญิงกินผัวต้องเจอกับฉันจะรักเผ่าพันธุ์ในสิ่งกับที่มี จะพูดบอกเธอให้กลับตัวสักทีว่าต่อไปนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นหญิงกินผัวต้องเจอฉันสักวันจะกี่ร้อยพันที่โดนเธอทิ้งไปถึงแม้ว่าฉันไม่ใช่เสื้อปืนไวแต่มีอะไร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 หยุดเธอได้แล้วกัน จะจับเธอมาปาดตรงหัวใจ จะจับเธอมาดูดเอาความหลายใจ
ดูดอะไร
ผู้หญิงกินผัวต้องเจอกับฉันจะรักเผ่าพันธุ์ในสิ่งกับที่มีจะพูดบอกเธอให้กลับตัวสักทีว่าต่อไปนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นหญิงกินผัวต้องเจอฉันสักวันจะกี่ร้อยพันที่โดนเธอทิ้งไปถึงแม้ว่าฉันไม่ใช่เสื้อปืนไวแต่มีอะไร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 หยุดเธอได้แล้วกัน จะจับเธอมาปา
ปาดตรงไหน
ดตรงหัวใจ
อ๋อแล้วไป
จะจับเธอมาดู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 เอาความหลายใจ กับนักร้องดุ๊กดิ๊กสักงานเพลงแล้วกันนะครับ